สวัสดีครับ Honkai Impact เนื้อเรื่องเก้า เรื่องอะไรไปเถอะดิ ได้เวลาออกสำรวจ
つまんない。
โลกหิมาลัย เทริรีบค้นหาทางจัดการกับแฮชเชอร์ที่สอง เฮ้ย อ้อมมันดีกว่า อย่าไปยุ่งกับพวกนี้เลย เสียเวลานะครับ ไม่ใช่เสียเวลาอย่าไปเหี้ยมันเยอะนะวะ ชิบหายแล้ว ยังไงวะเนี่ย ให้กูไปยังไงเหี้ย แล้วมึงจะหนักขนาดนี้ โอ้ กูติดอะไรเนี่ย โอ้ กูติดอีเทลิอีควาย โอ้ยควายเอ้ยเด็กเปรต เล็กไม่เด็กเหี้ย มึงช่วยกูตีเลย โอเค อย่างน้อยกูช่วยกูตีปะไปไปต่อวะเนี่ย เอ้า อะไรวะ
早く出てきなさい。
หุ่นกระป๋องไอ้สัตว์
出ないと全部壊しちゃうわよ。
ระวังให้ดี ศัตรูมีสนามป้องกัน เอาแล้วต้องทำยังไงอ่ะ คอพลังฮองไกของศัตรูโผล่มา หมายถึงไอ้นี่เหรอคออ่ะ คอปะทุนหมาเนี่ยเหรอ เอีย Catcher of the Wild อืมคอหาเลยล่ะ คอกระดอก
テレサ、
เทเล
塔って
หอคอยที่คุณพูดถึงเมื่อกี้
あの遠くに見える塔のこと？
ใช่หอคอยสูงๆตรงโน้นหรือเปล่า
塔はただの略称よ。
หอคอยเป็นแค่ชื่อย่อ
あれはバビロン実験室といって、
ซึ่งชื่อจริงๆของมันก็คือห้องทดลองบาบีลอน
連盟がシベリアに作った大型研究センターなの。
ที่นั่นนะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาด
あそこには連盟最先端のバイオテクノロジー、
วัตถุดิบสุดยอดคอมพิวเตอร์
素材技術、
แล้วก็เทคโนโลยีพลังงานล่าสุด
パソコン技術、最新のエネルギー源技術があるのよ。エネルギー源技術？
เท่าที่เคยมีมา เทคโนโลยีพลังงาน
世界唯一の大型崩壊エネルギー反応炉。
ที่นั่นมีสุดยอด เตา ปฏิกรณ์ฮองไกที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้
エネルギー強度にせん崩壊ワットを超える化け物よ。
อยู่ซึ่งมันมีความเข้มข้นของพลังงานมากกว่า เชียวละอ่านไม่ออก
にせん崩壊ワット？
มันใหญ่กว่าเตา
ハイペリオンの革新反応炉よりも大きいじゃん。
ปฏิกรณ์หลักของไฮเปอเรียนอีกนะนั่น
ハイペリオン？
ไฮเปอเรียนคืออะไรอะ
何それ、聞いたことがない反応炉ね。
คืออะไรอะ ไม่เคยได้ยิน
でも、
ว่ามีเตาปฏิกรณ์ชื่อแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ハイペリオンって響きは、うん、戦艦名にぴったりね。
เออ แต่จะว่าไป ชื่อนี้ฟังดูเหมาะกับยานรบมากกว่านะ
うわ言ってはいけないことを言っちゃったような気がする。
อูวา เหมือนจะพูดอะไรที่ควรพูดออกไป อะไรที่ควรพูดออกไปซะแล้ว ไม่ควรพูดมั้ง
とにかく第二律者は覚醒したけど、
แม้ว่าแฮชเชอร์ที่สองจะตื่นขึ้นแล้ว
崩壊エネルギーが足りないからまだ弱いの。
แต่เนื่องจากพลัง ฮองไกที่น้อยไป
だから塔の崩壊エネルギーを狙うと思うの。
ดังนั้น พวกเราจึงคิดว่าเธอต้องมุ่งหน้าไปยังหอคอย
もし第二律者が塔の崩壊エネルギーを手に入れたら
เพื่อดูเพื่อดูดพลังเพิ่ม
誰にも止められなくなるわ。
และถ้าเธอทำสำเร็จแล้วก็
だから
ไม่มีใครในโลกนี้
奴が塔にたどり着く前に倒すわよ。
ที่หยุดเธอได้ เราจึงต้องไปถึงหอคอยให้ได้ก่อน แล้วกำจัดเธอทิ้งซะ
第二律者、
แฮชเชอร์ที่สอง ไฮเปอเรียน
シベリア、
ปีสองพัน
にせんね
เหมือนเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาจาก
ん。どっかで聞いたことがあるよ。そうだ、
ที่ไหนกันนะ
ムーンライトスローで倒れた時だ。
ใช่แล้ว ตอนนั้นที่เราสลบไป
あの時夢の中で
เหมือนเคยได้ยินใครไม่รู้
謎のやつが言っていたような。
เล่าให้ฟังตอนอยู่ในความฝัน
にせんねんに
ที่ไฮเปอเรียนปี
シベリアで第二律者との戦いから
สองพัน ซึ่งศึกระหว่างแฮชเชอร์ที่สอง
第二次崩壊戦争が勃発し、
ทำให้เกิดสงครามฮองไกครั้งที่สองขึ้น
その最中にママがセシリアに死んだって。
แม่ของฉัน ก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนี่นา ไปด่านใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยคันเลยในกัดกูเนี่ยคันยิบหายเลย
氷。テレサ、
เทลิเทลิ
テレサ、どうしたの？
เอาเอาเอา
急に大声なんて出して。
จะเรียกอะไรเยอะแยะ วู
ちょっと聞きたいんだけど、
ขอถามอะไรหน่อยสิ
セシリアは？セシリア・シャニアテも
เออก็เข้าร่วมในศึกครั้งนี้ด้วยใช่ไหม
この戦いに参加してるの？セシリア？
ได้ยินชื่อนี้
どうしてその名前を知っているの？
นะ ไปได้ยินชื่อนี้มาจากไหนน่ะ
それは
เออ คือเธอเป็นวาคิเรียที่ฉันนับถือที่สุดน่ะ
セシリアが私の最も尊敬してそうだったの。
แต่ว่านะ
セシリアはだけでないわ。
เขาไม่ได้มาที่ไฮเปอเรียนนี่หรอก
セシリアは一年ちょっと前に女の子を
หนึ่งปีก่อนเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวของเธอน่ะ
それから休養しているの。
หลังจากนั้นเธอก็
だから今回の任務にも参加していないわ。
พักยาว เลยทำให้ไม่ได้เข้าร่วมในศึกครั้งนี้ด้วย
でも
แต่ว่า
でも
แต่อะไรเหรอ
もし私とジークフリートの野郎が第二律者を倒せなかったら、
ถ้าเกิดฉันกับ เอ่อไม่สามารถหยุด ยั้งแฮชเชอร์
オットー大主教は
ได้
強制的にセシリアに出撃を命じるかもしれないわ。
และฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ฉันจะต้องปกป้องให้ได้
そんなことは絶対。そうだね。しっかり守ってね。
ใช่ใช่ใช่ โปรด โปรด โปรดปกป้องเธอด้วยนะ
人類、
อัปเดต
お前たちのこの世界はもう
อะไรอัปเดตอะไรวะ
ほどにもない。
พวกตัวน่ารำคาญ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ข้อมูลมิติไม่เสถียรแล้ว อ่า เกิดอะไรขึ้น ข้างในตัวไททัน นี่มันส่วนไหน พี่เมย์ ทำไมโจมตี ล่ะ ขออภัยนะครับ โอ้ย ไม่อ่านก็ไม่ได้เมื่อกี้นี้ จะพอดีเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้วะ มึงจะตีกูทำไมเมย์ มึงเป็นอะไร อื้อหือ ทุบมัน อื้อ มาเลย นี่ต่อยต่อย เออ เหยียบ โอ้ย มันหลบได้ อื้อ
あ、テレサ、
เทดดี้
お願いがあるんだけど、
มีอีกอย่างหนึ่งที่ฉัน
ジークフリートに会ったら、
ตอนที่เจอกับแล้วน่ะ
私のことはまだ黙っててくれる？
โปรดอย่าบอกเขานะว่าฉันเป็นลูกของเขาอะ
え、
อืม ทำไมอะ
どうして？その、
คือก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของภารกิจไง
ほら、今は大事な時だし、私のことで時間を無駄にしたくないの。
เรื่องของฉันอาจทำให้พวก
それにママ、
คุณเสียเวลากันได้
じゃなくて、
และนั่นจะทำให้
セシリア様の身に危険が及ぶかもしれないし、
หม่าม้าไม่สิ เอาเป็นว่าเรื่องของฉันน่ะ
とにかく、私のことは任務が終わってからでいいから、
ไว้จบภารกิจแล้วค่อยเคลียร์ต่อก็ได้นี่เนาะ
お願い。わかったわ。
เออ เข้าใจละ
さすがは私の姪ね。
สมกับเป็น หลานของฉันจริงๆ <laughs> สมกับเป็นหลาน เหรอ
崩壊降臨。
ようテレサ、やっと来たか。第二律者と会ったって聞いて心配してたんだぜ。
<laughs> あんたの心配なんかいらないよ、ドスケベ。
はいはい。お、こっちの綺麗なお嬢ちゃんは誰かな。今度機会があったら一杯おごらせてほしいね。
ジークフリート、そんなこと言ってる暇があったらさっさと現状を教えなさい。
悪い知らせともっと悪い知らせがある。悪い知らせはバルキリー部隊が第二律者を探しに向かったが何も発見がない。それ以上に悪いのが戦況に進展がないのを見たオットー主教がセシリアの出撃を命じたことだ。
そんな、今のセシリアの体調では戦いはまだ無理よ。
あとさんじゅっぷんでセシリアがシベリアに到着する。その前に第二律者を探し出し殺さねえとな。
神様はまだ俺たちを見捨てちゃいないようだぜ。
報告します。オーにじゅうさんエリアとオーじゅうななエリアから同時に第二律者の痕跡を発見したとの情報あり。
私たちをバラバラにする気かしら。
仕方がねえ。俺はオーにじゅうさんに行く。テレサはオーじゅうななに行け。第二律者を見つけたら手加減はするな。ん？
キアナはここに残ってちょうだい。ここは安全なはずよ。
キアナ？
そう、ごめんね。あんたの娘と同じ名前、キアナだよ。私も一緒に行く。一緒に戦うわ。でも、私の実力ならさっき戦いの中で見たでしょ。
俺はいいと思うぜ。お嬢ちゃんの目を見ればわかる。お嬢ちゃんはいい戦士だ。テレサ、連れて行ってやれよ。
わかったわ。そうだ、それと。ふんと、これは利子よ。第二律者を倒したらたっぷり懲らしめてやるわ。待ってなさい。クソじゃなかった。ジークフリート、ジークフリートカスラナ。
โอ้ ซี จี นี่ยาวจัง รอดจนกูจะตัดคลิปแล้วเนี่ย
早く、
ต้องต้องรีบจัดการแฮชเชอร์ที่สองให้ได้
早く第二律者を倒さないと。じゃないと、
ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้น
じゃないと。キアナ？
เคียน่าพูดอะไรอยู่หรือเปล่า
何言ってるの？セシリア様のことが心配なの。
ฉันแค่เป็นห่วงคุณอ่ะ
体調が悪いのに戦場に行かなきゃいけないだなんて。
เออคุณ คุณอะไรไม่รู้ ร่างกายของเธอก็ไม่ค่อยแข็งแรง แต่กลับต้องเข้าร่วมรบด้วย
セシリアのことが心配なのね。
เป็นห่วงงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงนะ
安心なさい。
ฉันกับ เอ่อ จะทำเต็มที่
私もジークフリートの野郎も全力を尽くすわ。
ไม่ว่าเจ้านั่นจะดูพึ่งไม่ค่อยได้ก็เหอะ
あの野郎は適当にやってるように見えるけど、
แต่เขาก็เป็นคนที่เป็นห่วง
内心ものすごく焦っているわ。
มากกว่าใคร เพราะสุดท้ายแล้ว
あの野郎にとって
ก็คือภรรยาที่สุดสุดที่รักของเจ้านั่น
セシリアは最愛の妻だからね。キアナ、
เคียน่า เธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาอยากให้เราจับคู่กัน
どうしてあの野郎が私と一緒に行動する？どうして？
ทำไมเหรอ
それはね、
เพราะว่าเจ้านั่นคง
あの野郎が第二律者を見つけ次第、
ตั้งใจไว้แล้วล่ะ
点火制裁を使うことを決めたからよ。
ว่าถ้าพบ แฮชเชอร์ที่สองแล้วล่ะก็ จะยิงไฟแห่งการพิพากษาทันที
点火制裁。
ไฟแห่งการพิพากษา
点火制裁を使えば
หลังจากที่มันถูกยิงออกไป
全てが火の海に飲み込まれる。
ทุกอย่างจะถูกไฟสวรรค์กลืนกิน
たとえ使用者であっても無事では済まないわ。
แม้แม้แต่ผู้ใช้เองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้
だから私と来させたの。
ดังนั้นเจ้านั่นจึงไม่อยากให้เธออยู่ใกล้ๆไงล่ะ
あのクソパパ。
ไอ้เจ้าพ่อบ้านั่น
美しい景色ね。
อัปเดตข้อมูลภารกิจ
墓場にちょうどいい。
ไม่ ไม่พูดอะไรแล้วนะ ผมตัดเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ